สวัสดีครับวันนี้ปิดร้านครับ ร้านหยุดแต่ไม่หยุดดื่มกาแฟ วันนี้มานั่งทำงานที่โรงคั่วกาแฟนะครับ ก็ทำงานไป อยู่คนเดียวครับ ร้านก็ปิด แต่เครื่องก็เปิดแล้วก็ สกัดกาแฟดื่มเองนะครับนี่เป็นกาแฟพม่า กลิ่นหอม ผลไม้นะครับ จะดื่มแบบลองแบ็ก มี ของที่จะขายนะครับ วันนี้ เราจะปล่อยเครื่องคั่ว เครื่องใหญ่นะครับแล้วก็ เครื่องเล็กหนึ่งกิโลเครื่องใหญ่สิบกิโล นะครับก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรืออยากจะ เปิดโรงคั่วกาแฟนะครับเราก็ยินดีถ้าเกิด ลูกค้าซื้อไปแล้ว เราก็ยินดีที่จะสอนคั่วนะครับ หรือว่าถ้ามีความรู้เรื่องการคั่วกาแฟอยู่แล้วเราก็ โอเคเราก็ขายนะครับในเรื่องราคาก็เข้ามาคุยกันณตอนนี้เราก็ยังขายแล้วก็ก็ยังดำเนินกิจการกาแฟคั่วเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ว่าเราขายกาแฟคั่วนะครับนี่เป็นกาแฟลูกค้าที่มาจ้างคั่วนะครับ เป็นกาแฟลาวครับไซส์สิบแปด คั่วอ่อนไปกลางนะครับ วันนี้ก็ ชิวๆครับ วันอาทิตย์ เจ้าของ กลับบ้านกันหมด ผมมีกุญแจก็เลยมาเปิด สกัดกาแฟดื่ม ขาดไม่ได้คือกาแฟ กาแฟดำนะครับดื่มแล้วใครปวดหัว เลือด หมุนเวียนไม่ดีแนะนำเลยครับ กาแฟดำไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่เย็น อเมริกาโน่ร้อนนะครับก็สามารถดื่มได้ นะ ถ้าท่านใดสนใจกาแฟคั่วเราก็มีขายมีจำหน่ายนะครับ กาแฟคั่วเข้มก็ กิโลละสี่ร้อยห้าสิบ กาแฟคั่วกลางก็กิโลละหกร้อยบาทนะครับส่วนกาแฟคั่วกลางเราใช้กาแฟ สองตัวนะครับมีบราซิล เซราโดแล้วก็ มี พม่านะครับ พม่านี้ก็คือไม่ใช่พม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อยู่ฝั่งรัฐฉาน ดูเรื่องครับอันนี้ เครื่องคั่วสิบกิโล แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งหนึ่งกิโล ตอนนี้ถอดเตรียมไว้เรียบร้อยครับ ถ้าเกิดซื้อพร้อมกันนะครับ ก็จะมีถังแก๊สใหญ่สองถัง แล้วก็ถ้าตัวเล็กก็มีถังแก๊สเล็กสองถังเหมือนกันครับ นี่คือเครื่องคั่วไซส์ใหญ่นะครับ ขายครับกำลังรวบรวมเงินซื้อเครื่องใหม่นะครับ เพราะเครื่องนี้ก็อยู่กับเรามานานนะครับ ท่านใดอยากจะเอาไปเริ่มต้นใหม่ก็ใช้ได้ครับ จากเวียดนาม โอเคนะครับ